ห้าหมื่นบาท
นึกว่าน้ำเปล่า สงสัยเราจะต้องไปเติม HYPER PIXEL
โย่สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไอคอนสยาม
ใช่ค่ะ
กับผมวรชาติสุศรีนะครับ
แล้วก็เนตตี้ค่ะ
อ่าวันนี้น้องเนตตี้กับผมนะครับ มีโอกาสพิเศษนะครับ ได้ถูกเชิญมาร่วมงาน Wine Tasting อ่า Wine Tasting ก็คืองาน
Taste ไวน์ค่ะ
เอ่อชิมไวน์นั่นเองนะครับปกติดื่มไวน์ไหมครับ
ชิมไวน์นะคะ ดื่มค่ะ
อ่าจะบอกนะครับว่าวันนี้นะครับผมจะเป็นตัวแทนพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูบรรยากาศงาน Taste Wine ที่ตัว Lifestyle Supermarket เปิดใหม่ในไอคอนสยามนะครับ มีชื่อว่า Dear Tummy อ่าเคยมายัง
เดียทัมมี่อ๋อยังไม่เคยมาเลยค่ะ
อยู่บริเวณชั้น G ของห้างไอคอนสยาม
อ่า
นี่ แล้วตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของ Dear Tummy แล้ว ข้างในเนี่ยก็มีขายอาหารนะครับเครื่องดื่มแล้วก็โดยเฉพาะไวน์นะครับ แล้วก็เน็ตที่สำคัญเนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี่ตลาดสุขสำราญก็จะมีขายของนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับ สามารถมาเดินเที่ยวได้ที่ชั้น G ไอคอนสยาม บรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไร การกินไวน์จะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ส
วัสดีครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ในบริเวณพื้นที่ของ Dear Tummy นะครับและเห็นข้างหลังผมนี่ไม่ใช่น้ำปลานะครับนี่คือไวน์และเป็นไวน์จากต่างประเทศ
ค่ะ
โดยเฉพาะสุภาพสตรีสาวสวยที่อยู่ข้างผมตรงนี้เนี่ยเธอเป็นคนดูแลรับผิดชอบโครงการของ Dear Tummy เดี๋ยวมาถามกันดีกว่า Dear Tummy Lifestyle Supermarket คืออะไรครับ
Dear Tummy Lifestyle Supermarket นะคะ เกิดขึ้นมาจากเราอยากรวบรวมของดีทั้งหมดค่ะอาจารย์เอาไว้ในที่เดียวกัน อาหาร ไวน์เครื่องดื่ม แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหมดค่ะ
ทำไมถึงเลือกไอคอนสยาม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยมาไอคอนสยามกันบ้างนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเขาเรียกว่าร้านขายมีมินิมาร์ทมีโซนขายนู่นนี่นั่นเยอะไปหมด
ใช่ ใช่
Dear Tummy มีจุดเด่นเอกลักษณ์ยังไงฮะ
Dear Tummy เราเป็นไลฟ์สไตล์ซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่าเราพยายามนำเสนอสิ่งที่ทุกคนต้องการ แต่ว่าอาจจะยังไม่เจอในซูเปอร์มาร์เก็ตอื่น เช่นเรามีโซนวีแกนที่รวมสินค้าวีแกนกว่า สามร้อย อย่างเนี่ยอยู่ในที่เดียวกัน เรามีโซน Asian Grocer ที่รวมสินค้าจากเยาวราช เกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็ไทยเนี่ยค่ะมารวมกันในโซนเดียว แล้วก็แล้วก็มีร้านอาหารเนาะอาจารย์แล้วก็มีเครื่องดื่มที่ pairing กับอาหารแต่ละชนิด ซึ่งเราก็นำเข้าเครื่องดื่มมาจากซัพพลายเออร์ที่เรา connect ด้วยเนี่ยค่ะจนทำให้มันมีเครื่องดื่มที่หลากหลายมาก ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความชอบ
ว้าว
ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าคุณมาไอคอนสยามมาที่ Dear Tummy ไม่จำเป็นต้องดื่มไวน์อย่างเดียว
ใช่แล้ว
อาหารมีให้ทาน ใครอยากจะเดินซื้อของเชิญมีวัตถุดิบทั้งในประเทศต่างประเทศเยอะแยะ
ก็ช้อปปิ้งได้ ใช่ค่ะ ใช
นั่นหมายความว่าโซนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนประมาณเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละแต่ว่ามี character เฉพาะมีสินค้าที่หลายๆคนอาจจะเรียกว่าหาซื้อตามช็อปทั่วไปไม่ได้
่ ใช่ ไม่ได้ อ่า เหมือนผลไม้กับผักเราก็มีฟาร์มของเราเอง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าสะอาดปลอดภัยไม่มีสารพิษแน่นอน
แล้ววันนี้เราพูดถึงงานของวันนี้มีการทำเรียกว่าชิมไวน์นะครับเพื่อนๆเรียกว่า wine tasting ทำไมถึงตัดสินใจจัดกิจกรรมนี้ครับ
คือเราอยากจะสร้าง community ค่ะอาจารย์ เรารู้สึกว่าคนที่รักไวน์เนี่ยเขาจะมี common อะไรเดียวกัน มีความสนใจเดียวกัน แล้วเราก็อยากทำให้ Dear Tummy
อ่ามีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน
คึกคักสมกับเป็นไลฟ์สไตล์ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะจัดประมาณเดือนละครั้งค่ะอาจารย์
อ่า อ๋อเขาจัดอยู่แล้วนะครับทุกๆครั้งเดือนละครั้งนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกสนใจอยากจะเริ่มเรียนรู้เรื่องของไวน์ที่นี่มีการให้คำปรึกษาหรือแบบเอ่อจำเป็นจะต้องมีบัตรหรือซื้อบัตรเข้าร่วมงานยังไงไหมฮะ
ใช่ ไม่ต้องเลยค่ะ ก็คือสามารถจอยได้เลยก็
อ๋อ
เราเดินเข้ามาลงทะเบียนแล้วก็ join tasting ได้เลย อยากซื้อกลับบ้าน อยากจะลองทานกับอาหาร หรือว่าอยากจะขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญก็ได้
อืมแล้วอย่างนี้เราสามารถไปดูตารางการจัดกิจกรรมได้ที่ไหนครับของ
ค่ะ
Dear Tummy
ก็ขอให้ติดตาม Facebook นะคะ Dear Tummy ค่ะ
Facebook อ๋อพิมพ์ตรงๆเลย Dear Tummy เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะ
ตรงๆเลยค่ะหรือว่าเข้าไลน์ก็
แล้วเข้าไปดู
at Dear Tummy ได้เลยค่ะ
อ๋อมี at นำหน้าแล้วก็
ค่ะ
Dear Tummy นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าได้เลยนะครับเดี๋ยวใส่ข้อมูลไว้ให้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเรื่องของไลฟ์สไตล์เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะดื่มไวน์แต่ยังเคอะเขินเดี๋ยววันนี้เราจะมีกูรูนะครับเรื่องของไวน์หรือ
ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
sommelier นะครับมาแนะนำแต่ตอนนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยถามก่อนเลยไวน์ที่ Dear Tummy ขายแพงไหมครับ
ราคาดีมากค่ะอาจารย์
มีตั้งแต่
ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท อันนี้เป็นไวน์นำเข้าเลยนะคะ แล้วก็เป็นไวน์ที่มีตำนาน อันนี้คือเจ้าเป็นครอบครัวผู้ผลิตไวน์เอามาเป็นฉลากเลย
โอ้อ๋อ
มีตั้งแต่ราคา หลักร้อยจนถึงหลักหมื่น
โอ้ก็เรียกได้ว่าใครที่มองหาไวน์เริ่มต้นทานไวน์ยังกล้ากล้ากลัวไม่กล้าดื่มตัวแพงดื่มตัวถูกไปก่อนหัดไปก่อนอันนี้เมื่อกี้เห็นว่าจะเป็นคล้ายๆเป็นไวน์ขาว
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ไวน์ขาวมีไวน์แดงด้วยค่ะ
อ่า
แล้วก็มี sparkling มี Prosecco ไวน์อ่า
อ่าซึ่งไวน์มีหลายประเภทนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรู้จักแค่ไวน์แดงไวน์ขาวนะครับแต่จริงๆแล้วที่นี่มีบริการมากกว่านั้นมีความซ่ามีความนั่นนี่นู่นมาเลือกรสชาติแบบที่คุณชอบที่นี่พูดถึงว่าถ้าเกิดเวลาลูกค้าเขาจะมาเอ่อเรียกแหละมาลองซื้อไปกินเนี่ยเรามีบริการให้ชิมหรือให้
ค่ะ ค่ะ
test ให้อะไรยังไงบ้างไหมฮะ
อ่าไม่ได้มีบริการให้ชิมค่ะ แต่ว่าสามารถขอคำแนะนำจาก
อืม
sommelier ของเราได้ก็จะ standby อยู่
อ่า มีผู้เชี่ยวชาญแล้วเราก็มาถามเลยว่าเอ๊ะที่
ใช่ ชอบแบบนี
อันนี้มันข้มมากไปแอลกอฮอล์เยอะไปดื่มเก่งดื่มไม่เก่งเลือก่ได้
ใช ชอบไวน์แดงไวน์ขาวชอบ
อ่า
fruity อยากทานง่ายๆ เพิ่งเริ่มหัด ก็เขาก็จะแนะนำได้ค่ะ
อืมปกติแอลกอฮอล์เยอะไหมฮะไวน์ปกติ
สิบกว่าค่ะ
สิบกว่าก็เรียกว่าดื่มได้ไม่เมาง่ายแต่ถ้านานๆก็เมาเหมือนกัน
ก็เมาเหมือนกัน ถ้าดื่มเยอะก็เมาเหมือนกันค่ะอาจารย์
เอ่อประมาณนั้นนะครับก็วันนี้เห็นว่ามีแขกมาร่วมงานเยอะแยะมากมายหลายท่าน่นะเดี๋ยว
ค่ะ ใช คลึกครื้น
เราไปเดินดูบรรยากาศกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมาไอคอนสยามมาที่บริเวณชั้น
ชั้น G ค่ะ Dear Tummy Lifestyle Supermarket ค่ะ
อ่ะเดินเข้ามาข้างในสุดตรงที่มันเป็นคล้ายๆตลาดสี่ภาค
ใช่ อ่า อยู่ในสุขสยามค่ะ ติดกับ
อ่า
สุขสยามเลย แต่เห็นซูเปอร์มาร์เก็ตสีชมพูชมพูป้าย Dear Tummy ชัดเจนค่ะ
อ่าฮะแล้วก็ข้างหน้านะครับเรามาเดินดูที่นี่นอกจากไวน์นะยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเรื่องต่างๆน่าสนใจมากฝากไว้สำหรับ Dear Tummy ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณดี
แล้วตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงอีกหนึ่งบูธนะครับซึ่งบูธนี้น่าสนใจห้ามพลาดนะครับนั่นก็คือบูธที่ว่าเกี่ยวกับเห็ด
เห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
ซึ่งต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยถ้าใครที่เคยดูรายการอาหาร หรืออยู่ในวงการอาหาร จะรู้ว่านี่คือเห็ดที่มีมูลค่าสูงมาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรียกว่าสุดยอด
ค่ะ ใช
วัตถุดิบใน่การทำอาหารพรีเมียมเลย
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเห็ดทรัฟเฟิลวันนี้มานำเสนอกี่ตัวครับ
วันนี้มานำเสนอเพียงแค่บางส่วนนะคะ
อ๋อจริงๆว่ามีหลายแบบ
อ่า ใช่มีหลายแบบนะคะ วันนี้นำเสนอเป็นตัว Black Autumn นะคะ ก็จะสีของเขาก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่กิโลละประมาณ ห้าหมื่น บาท
ห้าหมื่นบาทโอ้พระเจ้ากิโลกรัมละห้าหมื่นบาทจากประเทศไหนครับ
วันนี้ ถูกต้องค่ะ จากอิตาลีค่ะ
อันนี้จากอิตาลีนะครับไม่ได้มาจากแถวๆบ้านเรานะบอกไว้ก่อนนะอันนี้จากอิตาลีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็วันนี้ที่ทำให้ทานนะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นบูเชต้านะคะ
เป็นบูเชต้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือเกลือนะครับที่เรียกว่าเกลือทัฟเฟิลแสดงว่าเป็นเกลือที่มีส่วนผสมของกลิ่น
อ่า ใช่ อ่าของกลิ่นและก็เนื้อของทรัฟเฟิลอยู่แล้วค่ะ
อ๋อทั้งกลิ่นทั้งเนื้อเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้เราอินโนเวชันมาเป็นสินค้าไทยค่ะ
อืม
จะเป็นทุเรียนทรัฟเฟิลนะคะ ทุเรียนมีกลิ่นที่แรงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ทุเรียนจริงๆ
ใช่แล้ว
ทุเรียนจริงๆแต่ผสมกับทัฟเฟิล
ทุเรียนจริงๆ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่น่าจะเรียกว่านวัตกรรมครั้งแรกในโลก
ใช่ค่ะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ว้าว
อ่า
อ๋อหน้าตามันออกมาเป็นทุเรียนทอด
ใช่ค่ะ
จริงๆเลยอันนี้ขออนุญาตดมนะครับเพราะว่าผมฉีดวัคซีนแล้วก็มีการตรวจ เอ ที เค กันทั้งงานแล้วนะครับ
โอเค
อืมมันมีมันมีกลิ่นนะ
ใช่ค่ะเพราะ
ใช่ใช่กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นของทุเรียนนะแล้วก็ผสมกับทรัฟเฟิล อืม
เป็นไงคะ
มันมีกลิ่นขึ้นจมูกเลยนะเป็นกลิ่นทรัฟเฟิล
ใช่
ตัวนี้มันเป็นน้ำมันทรัฟเฟิลหรือว่าเป็นเนื้อท
เป็นเขาเรียกว่าเป็น
รัฟเฟิลเลยฮะ
seasoning อ่าเป็น seasoning คือจะเหมือนเป็นเกลือค่ะ เป็น seasoning แล้วก็เวลาเขาทอดเสร็จอ่ะประมาณที่ หกสิบ องศาปุ๊บเขาจะเอาออกมาแล้วก็ค่อยคลุกกับ seasoning
อืม
แล้วค่อยบรรจุภัณฑ์อีกที
ว้าว
ค่ะ
อันนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะใครสายทุเรียนทอดนะฟังให้ดีซื้อได้ทางไหนครับ
อันนี้ ใช่ค่ะ ค่ะ ซื้อได้ที่ Tops The Mall บริษัท TruffleEat ค่ะ แล้วก็อีกในไม่ช้านี้ก็จะมาขายที่ Dear Tummy Supermarket ที่ไอคอนสยาม
อ่ามา Dear Tummy ถามหาทุเรียนทอดทัฟเฟิลได้ในขณะเดียวกันมีช่องทางจัดจำหน่ายทางออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีทั้ง
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิป
ได้ค่ะ
ดูเดี๋ยวขึ้นรายการข้างล่างนี้เลยนะแล้วไปกดสั่งซื้อกันพูดถึงทรัฟเฟิลที่แปรรูปแล้ว
ค่ะ
เรามีบริการทรัฟเฟิลสดไหมฮะ
อ่ามีค่ะ น้องน้องน้องทรัฟเฟิลนะคะ
นี้น้องทัฟเฟิลนะครับทัฟเฟิลสดเป็นๆนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้กิโลกรัมละเท่าไหร่นะฮะห้าหมื่น
กิโลกรัมห้าหมื่นบาทที่แจ้งไป
อันนี้ห้าหมื่นนะแต่ถ้าเป็นสีขาวนะสองแสนกว่า
ใช่ สองแสนแปดใช่ค่ะ
อันนี้ที่บริษัทเนี่ยนำเข้าทรัฟเฟิลจากอิตาลีแบบสดๆด้วย
ใช่ค่ะ
ร้านอาหารโรงแรมร้านอิตาลีนะครับรวมไปถึงคนที่สนใจนะครับ อยากได้วัตถุดิบพรีเมียมสั่งตรงจากอิตาลีนะ
ใช่ค่ะ
ต้องบริษัทนี้เท่านั้นชื่อบริษัทอะไรอีกครั้งครับ
Truffle Eat ค่ะคิดถึง Truffle คิดถึง Truffle Eat ค่ะ
แล้วยังไงอย่าลืมนะครับถ้าไม่รู้จะติดต่อที่ไหนมาที่ Dear Tummy
Dear Tummy ค่ะ
หรือจะติดต่อช่องทางโดยตรงนะครับเดี๋ยวจะใส่ข้อมูลการติดต่อไว้ให้รีบติดต่อรีบสนใจเลยนะครับเพราะว่าทรัฟเฟิลดีๆจากอิตาลีส่งตรงถึงเมืองไทยแล้ววันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับหนึ่งผู้รู้หรือกูรูด้านของไวน์นะครับ เราเรียกกันว่าซอมเมลิเย่นะครับนั่นก็คือพี่สุนทรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยินดีที่ได้รู้จักขอบคุณพี่สุนทรมากๆนะครับ ที่เชิญผมนะครับ มาร่วมงาน wine tasting หรือพูดง่ายชิมไวน์ฟรีนั่นเองอ่าชิมไวน์ทำไมต้องมีงานชิมไวน์ครับ
ครับเรื่องไวน์เนี่ยมันมันเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับมันก็คือ taste อันหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเราจะไม่ทราบเลยครับว่าไวน์ในขวดนั้น มันเราชอบจริงหรือเปล่านะครับงาน taste ไวน์จึงตอบโจทย์ในลักษณะที่ว่าอาจจะมาชิมกันก่อนมา get connection กันก่อนมาทราบ detail ของไวน์ก่อนก่อนตัดสินใจซื้องานชิมไวน์ลักษณะนี้ก็จะเกิดมีอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าผู้นำเข้าไวน์หรือคนขายไวน์เนี่ยก็จะอยากให้ลูกค้าได้ลองชิมได้มีโอกาสมาชิมว่าสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆคือไวน์แบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ต้องถามพี่สุนทรกันนะครับทำไมถึงมาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์ครับดื่มเยอะดื่มเก่งหรือยังไงฮะ
ดื่มเยอะไม่ครับผมก็ดื่มตามจังหวะโอกาสนะครับแต่ว่าเราผมคิดเสมอว่าไวน์คือหนึ่งในไลฟ์สไตล์ของคนของของคนยุคเราก็ว่าได้นะครับอาจารย์ครับแล้วก็เราคิดว่าเวลาเราดื่มเรารู้จักดื่มเรารู้จักเลือกมันคือ taste อันหนึ่งหรือไลฟ์สไตล์อันหนึ่งเหมือนเสื้อผ้าที่เราเลือกอะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการดื่มไวน์ไม่จำเป็นต้องดื่มเยอะ
ครับ
แต่ดื่มให้มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แล้วก็อารมณ์สุนทรีหรืออยู่ในชีวิตประจำวันของเราครับ ครับ
อืมทีนี้ถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งบอกว่าเอ้ยผมเป็นผู้กูรูผู้รู้เรื่องไวน์เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักโดยเฉพาะยิ่งคำที่เป็นชื่อประจำตำแหน่งว่าซอมเมลิเย่คนจะยิ่งไม่
ครับ
get การจะเป็นซอมเมลิเย่เนี่ยยากไหมฮะ
เอ่อเรียกว่ายากพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่เกินไม่เกินไปในการที่เราจะกลายเป็นซอมเมลิเย่นะครับแต่ว่าต้องเรียนมาอย่างนี้ครับว่าซอมเมลิเย่เนี่ยไม่ใช่แค่ดื่มอย่างเดียวครับต้องรู้ตั้งแต่พื้นฐานของการผลิตไวน์รู้ที่มาที่ไปของไวน์จนกระทั่งสุดท้ายแล้ว มาอยู่มาอยู่ในในอารมณ์แล้วก็ในการเลือกไวน์นะครับก็คือเรียกได้ว่าต้องรู้สามร้อยหกสิบองศา ในการในการที่จะเกี่ยวข้องกับไวน์นะครับ
ว้าว
อีกอย่างหนึ่งก็คือการเป็น sommelier ได้เนี่ยจะต้องมีรู้จักวิธีกระบวนการ service หรือเสิร์ฟไวน์ด้วยครับ เพราะว่าไวน์มันเป็นเรื่องของ tradition เรื่องของ culture ด้วยส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น จะเรียกตัวเองว่า sommelier ได้ จะต้องรู้วิธีเสิร์ฟแก้วที่ใช้นะครับ การ treat ไวน์ต้องเปิดหายใจหรืออะไรหรือเปล่าวินเทจไหนไวน์แบบไหนเหมาะกับสมกับราคาหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดนะครับ เรารู้แล้วเราต้องสามารถแนะนำท่านอื่นได้ ถึงจะเรียกว่า sommelier ครับ
อืมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่ใครหลายคนไม่รู้จักนะเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับเป็นอาชีพที่ดูเหมือนจะง่ายก็แค่ขายไวน์หรือรู้รู้เรื่องไวน์ผมก็ดื่มบ่อยแต่ไวน์เนี่ยจริงๆมันมี detail มากกว่านั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยการเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์รายได้ดีด้วยเออแต่วันนี้ไหนๆอยู่กับพี่สุนทรแล้วผมอยากจะขออนุญาตให้พี่สุนทรพาทัวร์งาน
ครับ
แล้วเราจะไปลองชิมไวน์กัน
ครับ
ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนคุณผู้ชมนะครับของมือใหม่ที่ไม่ถนัดเรื่องการดื่มไวน์นะครับอยู่บ้านกินแต่ไวน์ตะมิวนะฮะทีนี้วันนี้จะมาดื่มไวน์จริงๆอยากได้แนะนำวิธีการเลือกไวน์เริ่มต้นที่ราคาไม่แพงดื่มอร่อยเหมาะกับคนที่อยากจะลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หัดชิมไวน์
ครับ ครับ
รวมไปถึงชิมไวน์ยังไงให้มันไม่เปิ่นนี่เผื่อคนไหนเอ๊ะจับแก้วเอ๊ะแก้วมันสูงๆจะแตกไหมมันจะต้องถือยังไงเดี๋ยวมันจับแล้วเดี๋ยวเขารู้หมดว่าเราไม่รู้นี่เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ใครที่เป็นมือใหม่ห้ามพลาดครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ shelf ไวน์แล้วนะครับเดี๋ยวจะให้พี่สุนทรเลือกพี่สุนทรครับในกรณีที่ผมเป็นมือใหม่ต้องการจะเลือกหัดซื้อไวน์มาลองดื่มลองชิมในเทศกาลช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสใกล้ๆนี้มีวิธีการเลือกยังไงครับถ้ามันไม่แพงและจะอร่อยต้องดูยังไง
เบื้องต้นเนี่ยเราต้องเออทราบก่อนนะครับว่าไวน์ที่เราชอบหรือเรากำลังจะดื่มเนี่ยคือไวน์ขาวไวน์แดงหรือ sparkling wine
โอเค
ถ้าเราได้ทราบแบบนั้นแล้ว หรือเราอาจจะ mix กันนะครับในการเลือกไวน์ครั้งหนึ่งต้องมาดูก่อนนะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับพวกนี้คือคือ sparkling wine
อ๋อที่จะมีจุกแบบนี้นะ
ใช่ครับเพราะในนี้มีแก๊สนะครับเขาจะต้องล็อกไว้นะครับ
มีจุกแบบนี้ อ๋อก็จะมีจุกแบบนี้สังเกตได้ง่าย
หลังจากเราทราบแล้วว่าเราจะเลือกไวน์ชนิดอะไร เราต้องดูประเทศที่เราชอบครับ ถ้าสมมติว่าเราอย่างเงี้ยนี่คือไวน์อิตาลีนะครับ อิตาลีก็จะดูพันธุ์องุ่นอะไรก็ว่าไปนะครับ พวกนี้เป็นริสลิงไวน์ขาวนะครับ จากเยอรมันจากออสเตรเลียนะครับ ก็จะดูลักษณะประเทศ ถ้าอาจารย์ชอบประเทศโลกเก่า อาจารย์ก็จะต้องเลือกที่ที่อาจจะเป็นราคามีราคานิดนึงถึงจะได้ของดีนะครับ แต่ถ้ามีราคาย่อมเยาหน่อย ผมแนะนำให้อาจารย์เลือกไวน์โลกใหม่ก่อน ขออนุญาตมาดูไวน์โลกใหม่อาจารย์ขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านนี้ก่อนก็ได้ครับนี่นี่อ่ะสมมุติอันนี้นะครับ
อ่าด้านนี้นะครับ นี่นี่คนนี้โอ้โหสวยเลยใสมาเลย
สมมติคนนี้แน่นอนคือไวน์ขาวถูกไหมอาจารย์
มีโลโก้เป็นรูปก้างปลาด้วยนะฮะ
ใช่มีโลโก้เป็นรูปก้างปลานะครับเราก็จะดูที่พันธุ์องุ่น
อือฮึครับผม
นะครับ ก็เลือกที่พันธุ์องุ่นหลังจากนั้นดูพอใจประเทศแล้ว เราชอบประเทศสไตล์นี้ มาดูราคาดู budget แน่นอนทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าตัวเองจะจ่ายเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นถ้าเป็นไวน์แดงนะครับ
ครับผม
ไวน์แดงก็มาดูอาจจะเลือกประเทศอย่างที่ผมบอกก่อนนะครับ เช่นฝรั่งเศสนะครับ อิตาลีอย่างเงี้ยนะครับ อิตาลีจะเลือกยากนิดนึงเพราะว่าอิตาลีมีองุ่นเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าถ้าเราศึกษาเล็กน้อยเราก็พอจะเลือกได้นะครับ
ครับผม
จุดที่ผมจะฝากไว้ก็คือว่า ถ้าเป็นไวน์ที่มีราคาต่ำกว่าพันบาท
ครับ
แนะนำให้เลือกโลกใหม่
อ๋อถ้าละถ้าเป็นเรียกว่าไวน์ราคาไม่สูงมากกินโลกใหม่จะทานง่ายกว่า
จะทานง่ายกว่าและจะได้คุณภาพที่สมกับราคากว่านะครับ
อ่าโลกใหม่นี่มีประเทศอะไรบ้างครับ
มีชิลีนะครับออสเตรเลีย
ชิลี
นิวซีแลนด์นะครับ แคลิฟอร์เนีย อันนี้คร่าวๆโดยประมาณนี้อาร์เจนตินาอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ ครับแล้วไวน์โลกเก่าล่ะครับ
ไวน์โลกเก่าก็จะมีฝรั่งเศส อิตาลี สเปน โปรตุเกสนะครับ ออสเตรีย เยอรมัน
อ๋อเป็นพวกที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน
สเปน ใช่ครับ
ในด้านการดื่มไวน์
พวกนี้ผมจะแนะนำถ้ามี budget พันขึ้น ก็สามารถเลือกที่สมราคาได้
ความความแตกต่างรสชาติมันต่างกันบ้างไหมฮะทำไมมันถึงถูกแพงแล้วถึงควรจะเลือกใหม่กับเก่ารสชาติมันต่างกันหรือไงฮะ
ต่างกันครับ อย่างเช่นถ้าเราเลือกโลกใหม่เนี่ย โลกใหม่จะผลิตไวน์ให้ดื่มง่าย fruity นะครับ เราชอบไวน์ขาวมันจะเปรี้ยว มันจะสดชื่น มันจะเข้าถึงรสชาติคนได้เร็วนะครับ ไวน์แดงมันก็จะฝาด มันจะเข้มนะครับ มันจะเข้ากับอาหารได้เร็วนะครับ หรือเราเรียกว่าดื่มมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นแบบนั้น มันจะเข้ากับอาหาร มันจะอร่อย มันจะอร่อยนะครับ ส่วนไวน์โลกเก่าเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความสลับซับซ้อน เราเปิดมันอาจจะยังไม่อร่อย รอสักพักมันจะหอม มัน
อ๋อ
แล้วมันจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วมันจะ open up แล้วมันจะมีความรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์
คล้ายๆกับมันทำปฏิกิริยากับออกซิเจน
ใช่ครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าไวน์โลกเก่ามันมันมีลักษณะของ terroir นะครับ ก็คือสภาพดินฟ้าอากาศเนี่ยมันจะดึงเข้ามาในขวดไวน์หมดเลย เพราะฉะนั้นมันจะใช้เวลามันซับซ้อนมากนะครับ
โอ้
ดื่มเนี่ยต้อง treat ให้เป็นอุณหภูมิต้องเหมาะ คือมันจะมีขั้นมีตอนหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยไวน์โลกเก่าจึงเป็นไวน์ที่ควรจะพิถีพิถันในการเลือก เพราะฉะนั้นจะมีbudget นิดนึง แต่มันจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งมากกว่า
อืมทีนี้อีกอย่างหนึ่งทำไมไวน์บางขวดเป็นหมื่นเป็นแสนครับ
ครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ว่าไวน์นั้นมันมีเสน่ห์ตรงที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวมันเองแล้วมันจะตอบโจทย์อารมณ์และความรู้สึกนะครับเบื้องแรกก่อนนะครับ แต่ไวน์ที่มีราคาแพงนะครับ มันจะต้องมีกระบวนการผลิตที่สลับซับซ้อนด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือ product หรือสินค้ามันอย่างเช่นตัวนี้นะครับ อย่างเช่นไวน์ขวดนี้บาโรโล
อือฮึ
อันนี้เป็นไวน์อิตาลีบาโรโล
อ่าฮะ
แน่นอนเป็นไวน์ที่ค่อนข้างมีราคา มีราคาอยู่ครับ แต่อาจจะยังไม่ถึงหมื่นถึงแสนนะครับ แต่ว่าไอเดียเดียวกันก็คือไวน์มันจะต้องมาจาก พื้นที่ที่เรียกว่าบาโรโลพื้นที่เล็กๆใน
อ๋อคล้ายๆเป็นชื่อตำบลชื่อท้องที่อ่า
ใช่ครับ จะไม่จะไม่สามารถมาจากที่ใดก็ได้แล้วใช้ชื่อนี้ เวลาเราเห็นชื่อนี้แน่นอนระดับหนึ่งมันต้องแพงจาก cost ของมันละ พื้นที่นะครับ และพื้นที่ตรงนี้จะไม่เหมือนพื้นที่ที่อื่นๆ เพราะฉะนั้นต้นองุ่นแต่ละต้นเนี่ยจะมี cost ที่สูงมาก
อืม
ประกอบกับการพิถีพิถันในกระบวนการตัดแต่งกิ่งองุ่นเนี่ยครับให้มันได้concentrate ไวน์สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ว้าว
อะไรแบบนี้นะครับไอเดียประมาณนี้ก็จะทำให้ไวน์มี cost สูงระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับไวน์ในพื้นที่ที่เขาเก็บบ่มอย่างพิถีพิถันนะครับ
ครับ
ไวน์พวกนี้ก็จะมีราคาเหมือนอาจารย์ดูภาพ art อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
อาจารย์จะตีความไม่ได้เลยว่าภาพของแวนโก๊ะปิกัสโซ ทำไมมันถึงมีมูลค่าสูง มันอยู่ที่อารมณ์ด้วยส่วนหนึ่ง อยู่ที่การ treat อยู่กระบวนการผลิตอะไรก็ตาม history อะไรหลาย ๆ อย่าง ประกอบกันเข้ามามันคือไลฟ์สไตล์ที่เรายอมจ่ายเพื่อเพื่อสิ่งนี้มา
ครับผมอีกหนึ่งคำถามเห็นหลายคนพูดกันเสมอว่าไวน์เนี่ยยิ่งเก็บไว้นานยิ่งแพงทำไมถึงแพงครับ
จะขออนุญาตตอบแบบนี้ว่าไม่ใช่ว่ายิ่งนานยิ่งแพงครับนะครับ แต่ไวน์จะมี period อายุที่เราต้องทราบว่าเมื่อไหร่ที่มันจะดีที่สุด นะครับถ้ามันเลยจังหวะที่มันดีที่สุดแล้ว
อ๋อ
มันก็ราคามันจะลงนะครับ มันจะไม่แพงต่อไปละ
เรียกว่ามันเกินเบอร์ไปละมันนานไป
มันเกินเบอร์ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่มาที่
ครับผม
Dear Tummy นะสามารถที่จะมาขอคำปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์แบบพี่สุนทรและกับท่านอื่นๆได้ด้วยนะสำหรับมือใหม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขิน
ครับ
มาลองหัดกัน
ครับ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยฮะตอนนี้พี่สุนทรเป็น sommelier อยู่ที่ไหนครับ
ผมเป็น house sommelier แล้วก็คนดูแลเรื่องเออการเลือกไวน์นะครับของบริษัท วาย ดี ดี
ครับผม
ครับผมซึ่งเอ่อเป็นบริษัทที่ส่ง support ไวน์ให้กับทางร้านอาหาร
ครับผม
โรงแรม หรือ cellar ที่พรีเมียมทั่วประเทศครับผม
ว้าวใครสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะเปิดขายเออเห็นไหมสามารถปรึกษาได้
ครับ ครับ
ว่าจะเอาตัวไหนไปวางขายอะไรอย่างไร
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าถึงเวลาละเดี๋ยวเราไปลองเดินชิมไวน์ดีกว่าวันนี้ใครที่ถือแก้วไวน์ไม่เป็นเอ๊ะมันต้องถือยังไงถือแบบไหนอ่าแล้วไวน์เนี่ยรสชาติมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปลองกินกันกับผมนะและเดี๋ยวลองดูสิว่าจะรอดหรือจะร่วงนะไปไปดูกัน แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่บริเวณด้านหน้าของซุ้มที่เขาจะให้เราชิมไวน์นะจะเห็นว่าตรงนี้มีไวน์หลากหลายเกรดหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกนะครับแต่ในขณะเดียวกันนี่เห็นแก้วไหมตรงนี้หลายหลายคนกล้าๆกลัวๆนะและไม่รู้ว่าไวน์เนี่ยต้องถือหรือต้องกินอย่างไรอันนี้อธิบายหน่อยครับ
ครับ ครับ เวลาเราไปงานค็อกเทลหรืองาน standing ค็อกเทลที่มีแก้วไวน์อยู่ในมือ ถือตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้นะครับ
ไม่แนะนำให้ถือแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะถือแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าเรา safe พอ แต่ว่าเวลาเราจังหวะวางมันจะวางยากนะครับ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันแบบนี้เลย ไม่ต้องเกร็งเลย
ทำไมเราต้องถืออย่างนี้ครับเราไม่ไปจับตัวแก้ว
ตรงนี้เพราะว่ามือมือของเรามีอุณหภูมิที่อุ่น ถ้าเราจับตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ข้อที่หนึ่งก็คือทำให้อุณหภูมิในแก้วเนี่ยอุ่นขึ้น ซึ่งบางครั้งอุณหภูมิอุ่นมีผลต่อรสชาติและกลิ่นนะครับ ข้อที่สองก็คือมือเราอาจจะมัน ทำให้แก้วไม่สวยงาม
อ๋อเนี่ยมันต้องใส่ๆแบบนี้นะมันต้องใส่ๆแบบนี้เลยอ่า
ถูกครับ ใช่ครับอันนี้เราลองไวน์เลยไหมครับ
ได้เลยฮะ
ครับ งั้นขออนุญาตลองไวน์ขาวก่อน ขออนุญาตให้อาจารย์ก่อนครับ
ขออนุญาตนะครับ
อ่า
อ่าไวน์ขาว ตัวนี้เป็นไวน์อะไรครับ
ครับ ตัวนี้เป็นไวน์ขาวโซวิยองบลองจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับ
โซวิยองบลองจากประเทศนิวซีแลนด์
เป็นองุ่นโซวิยองบลองจากนิวซีแลนด์นะครับ โซวิยองบลองเราก็ดูสีครับ สีจะเหลืองเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะครับ
อืมอันนี้คือไวน์ขาว
อันนี้คือไวน์ขาวแกว่งครับทำไมต้องแกว่งเพราะว่าให้กลิ่นมันสัมผัสออกซิเจนแล้วมันจะ มันจะขึ้นจมูกของเรา เราจะได้อรรถรสในเรื่องกลิ่นนะครับ เนี่ยครับก็จะได้กลิ่น fruit กลิ่นผลไม้สดนะครับ หลาย ๆ อันนะครับ
แล้วก็ค่อยดื่ม ดื่มนี่ดื่มลงไปเลยไหมฮะหรือว่าต้องกลั้วก่อน
กลั้วสูดออกซิเจนเข้าไปเล็กน้อย
อืมมันจะตีขึ้นจมูก
มันจะตีขึ้นจมูกแล้วก็รสชาติแล้วก็ texture ของไวน์เราจะได้ครบ
ใช่
หลังจากนั้นเราค่อยกลืนกลืนลงช้าๆแล้วดูว่าสิ่งที่ค้างอยู่ในลำคอเรามีอะไรบ้าง
อืม
ไวน์ที่ดีจะต้องมีอะไรที่ค้างอยู่ในลำคอครับ
หมายถึงว่ายังมีรสชาติที่มันตามหลังมา
ถูกต้องครับ
แล้วยังรู้สึกเย็นยังรู้สึกหอมอยู่ใน
ใช่ครับ
อยู่ในลำคออ๋ออันนี้เพิ่งรู้นะ
ถูกครับบางครั้ง element ต่างๆมันจะมันจะตวัดกลับมาบนลำคอเราครับ
โอ
ซึ่งซึ่งต้รงนี้เราจะถือว่าไวน์ที่มีคุณภาพเนี่ยเวลาเรากลืนลงไป texture อยู่ในปากครบสมบูรณ์เวลาเรากลืนลงไปมันจะมี layer ที่ตวัดขึ้นมาทำให้มีเสน่ห์เสน่ห์ของไวน์จะออกมาตรงนี้
เรียกได้ว่ารสชาติต้องซับซ้อนหน่อย
ใช่ครับ
อ่า
เมื่อกี้เรา test ไวน์ขาว
ครับ
ตอนนี้จะดูไวน์แดงครับจริงๆก็มีลักษณะคล้ายกันแต่เมื่อสักครู่เนี่ยไวน์ขาวเขาจะแช่อยู่ในน้ำแข็งเห็นไหมครับเพื่อควบคุมอุณหภูมิให้มันสดนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นไวน์แดงเนี่ยเนี่ยนะครับ โดยปกติเราก็จะแช่อุณหภูมิที่ประมาณสิบแปดองศา
ก็คือไม่เย็นมาก
ไม่เย็นมากนะครับแต่ลักษณะนี้อาจจะสิบ สิบเอ็ด สิบสององศาซึ่งอยู่อยู่ในน้ำแข็งนะครับจะเย็นมากกว่านะครับ
อ๋อจะเย็นมากกว่า อ่ะ
ไม่ถ้าเกิดว่าอาจารย์ไปงานที่เป็นลักษณะนี้ครับเราใช้
เขาจะเปลี่ยนแก้ว
เราใช้แก้วเดิมเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ
อ๋อใช้แก้วเดิมได้นะ
ใช้แก้วเดิมได้เลยครับ
เพราะว่าแก้วเดิมมันจะมีความเย็นอยู่หน่อยๆแต่ไม่มากเพราะว่าไวน์แดงก็ยังดื่มในความเย็นแต่ว่าไม่สูงมากนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับชิราส
ตัวนี้เป็นพันธุ์องุ่นชิลา
องุ่นชิราสจากประเทศออสเตรเลียนะครับ
ออสเตรเลีย
เวลาเราดื่มชิราสเนี่ยนะครับโอเคด้วยความที่เป็น somm เนี่ยผมจะทราบว่า character ของชิราสเนี่ยมันจะต้องมีความเป็นเครื่องเทศจะต้องมีกลิ่นเครื่องเทศปนกลิ่นผลไม้นะครับดูซิว่ามีจริงไหมนะครับเวลาความสนุกของการดื่มไวน์ก็แบบนี้ครับเราจะเห็นว่า
อืม
element ของไวน์แต่ละตัวมันจะมีไม่เหมือนกันนะครับคือเสน่ห์เพราะฉะนั้นเวลาไป เวลาดื่มอาจารย์อย่าลืมแกว่ง เช็คกลิ่นนะครับมี element อะไรบ้างที่เราทราบอยู่ในนี้นะครับแล้วค่อยดื่มครับผม
อ๋อเวลาเราแกว่งแล้วกลิ่นมันจะอัดแน่นขึ้นกลิ่นกลิ่นมันจะชัดขึ้น ตัวนี้จะมีความเผ็ดร้อนมีความเรียกความเข้ม
ครับ
ของรสชาติและมีความพิเศษมากกว่าไวน์ขาวเมื่อกี้เมื่อกี้ไวน์ขาวเนี่ยกลายเป็นธรรมดาไปเลยกลายเป็นจืดไปเลยตัวนี้จะมีความเข้ม
ครับ ใช่ครับ
body หนักแต่ไม่หนักมากไม่ถึงขนาดเฝื่อนมาก
ใช่ครับ
แล้วเวลากลืนไปแล้วรู้สึกว่า ถ้าตัวเมื่อกี้จะมีความเย็นความหอมอีกแบบหนึ่งแต่ตัวนี้จะเป็นความแน่นๆนุ่มๆอีกแบบไม่เหมือนกันนะเอออันนี้เพิ่งรู้ต้องต้องพยายามสังเกตแล้วมันจะรู้สึกเออเอ้ยมันอร่อยดี
ครับ ครับ
อันนี้เราเรียนรู้เรื่องของการกินชิมไวน์ทั้งไวน์ขาวแล้วก็ไวน์แดง
ครับ
คำถามยอดฮิตอีกหนึ่งอันก่อนที่จะจากกันทำไมเราต้องกินไวน์กับอาหาร
ไวน์เป็นเป็นเป็นเครื่องดื่มที่ถูกใน history อะครับคือคือเครื่องดื่มที่ friendly ที่สุดกับอาหารเพราะอะไรครับ เพราะว่ากระบวนการผลิตเนี่ยมันเป็นการหมัก มันสิ้นสุดแค่การหมักซึ่งอันนั้น texture และรสชาติต่างๆมันยังไปกับอาหารมันเหมือนจริงๆแล้วมันคือเหมือนกับอาหารอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ว่า texture ในปากนะครับรสชาติมีเครื่องเทศ
ครับ
ปนมีความหอมผลไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งนี้เองครับที่มันที่มันจับ Element เป็นลิงก์กับกลิ่นและรสชาติของอาหาร เพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีความฝาด ถ้าเป็นไวน์แดงไวน์ขาวมันจะมีความเปรี้ยว
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ครับมันจะไปตัดและ complement หรือกลืนกันกับความมัน โปรตีน หรือความคาวต่างๆ อยู่ในอาหาร เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นเหมือนกับคู่กันจริง ๆ ว่า ถ้าอันนี้ขาดเอานี้เติม ถ้าอันนี้เกินเอานี้ตัด
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะ ว่าถ้ากินไวน์แดงให้ทานกับเนื้อ เพราะเนื้อเนี่ยมันมีความคาว
ครับ
ก็จะเอาความฝาดไปข่มแต่ในขณะเดียวกันพอเราไปกินพวกอาหารซีฟู้ดหรือพวกปลา มันจะมีความเลี่ยน ก็เอาความเปรี้ยวของ fruity ไปช่วยเขาก็เลยบอกว่าให้ทานกับไวน์ขาว
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ guideline คร่าวๆแต่จริงๆเขาไม่ได้ fix ขนาดนั้น
ไม่ได้พลิกขนาดนั้นครับผม
อ่าไม่ได้ fix ขนาดนั้นแต่ให้เห็นภาพ
ครับ
คร่าวๆทีนี้เห็นบางครั้งเนี่ยเขาบอกไวน์เก่าๆเนี่ยโอ้โหเก็บไว้นานมันจะมีกลิ่น
ใช่ครับ
leather เป็นกลิ่นหนัง
ครับ
กลิ่นดินสอเป็นยังไงฮะกลิ่นหนังกลิ่นดินสอ
มันจะปนอยู่กับความความละเอียดและก็กลิ่นของ fruit นะครับ คือมันจะเหมือนกับว่าพอถึงจังหวะหนึ่งอะครับ กลิ่นและรสชาติพวกนี้มันจะพัฒนาไป เหมือนกับเราเอา fruit ผลไม้ไปตากแห้งนะครับ จากผลไม้สด
อ๋อ
มันจะกลายเป็นความกลิ่นแห้งกลิ่นสลับซับซ้อน ลักษณะของหนังสัตว์ กาแฟหรือ cinnamon อะไรพวกนี้ครับ กลิ่นและรสชาติที่มันเกิดขึ้นพวกนี้มันเกิดจากการเก็บบ่มที่ดีนะครับ ส่วนหนึ่งซึ่งสิ่งนี้เองที่มันปนอยู่ทำให้เรารู้สึกว่าเสน่ห์ของไวน์มันออกมาตามอายุของมัน
โอ้โหสุดยอดเลยเห็นไหม
ครับ
ผมบอกแล้วพี่ชายผมรู้จริงนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้นำเสนอแง่มุมวิธีการรวมไปถึงการแนะนำพื้นที่ขายไวน์อีกหนึ่งโซน
ครับ
อย่างเจ้าตัว Dear Tummy นะครับแล้วก็รวมไปถึงเห็ดทรัฟเฟิลเมื่อกี้อยู่บูธข้างๆแอบไปคุยมาแล้วในขณะเดียวกันไวน์เป็นสิ่งสำคัญและไม่ใช่เป็นเรื่องเคอะเขินเลยถ้าคุณจะหัดดื่ม
ครับ จริงครับ
มันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดอย่าไปคิดว่าโอ้โหซื้อมาพิธีรีตองเยอะเลิกเกินไปดูในหนังมาแล้วไม่กล้าดื่มเปลี่ยนความคิดนะครับวันนี้ไวน์อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่านั้นใครๆก็ดื่มได้วันนี้ต้องขอบคุณพี่สุนทรมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่ให้เกียรติพวกเรานะครับพี่สุนทรจากบริษัท วาย ดี ดีนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดื่มไวน์สำหรับมือใหม่อย่างพวกเราแล้วก็หวังว่าครั้งหน้าพวกเราถ้าสนใจในงานฉลองงานปาร์ตี้งานอีเวนต์
ครับ
ไวน์เป็นเครื่องดื่มที่ไม่ต้องเคอะเขินเลยครับสามารถดื่มได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนผมกับพี่สุนทรสงสัยเราจะต้องไปเติม <laughs> สงสัยเราต้องไปเติมก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ อ่าแล้ววันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับไวน์นะครับแล้วก็ผมกับสาวๆที่อยู่ในงานนี่รวมถึงน้องเมย์แล้วก็น้องเนตตี้นะครับก็ได้มาลองชิมไวน์กันแล้วนี่เป็นไงวันนี้ไวน์อันนี้ไวน์ขาว
อันนี้ Moscato
อันนี้ไวน์ขาวตัวเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นไวน์หวาน
อ่าเป็นไงครับรสชาติ
หวานมากเลยค่ะแล้วก็ fresh ด้วย
นี่บอกกับบอกกับสาวๆหวานๆส่วนผมไวน์แดงนี่ซองมยองบองวันนี้เลอโลเชสตา นี่โรเชสตาวันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องของการดื่มไวน์ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วเรียนรู้ไม่ยากใครที่สนใจนะครับสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่น่าประทับใจนะครับโอกาสหน้าจะมาพาไปเดินเที่ยวอีเวนต์ไปหาความรู้อะไรใหม่ๆจากงานกิจกรรมต่างๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะจ๊ะแล้วจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรานะครับส่วนวันนี้ผมกับพวกสาวๆขอดื่มไวน์กันต่อนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
HYPER PIXEL